กรณีที่คุณมีการเช่าบ้านนะฮะ เช่าคอนโดนะฮะ แล้วโดยปกติเนี่ยคุณจะต้องมีการมัดจำค่าเช่าห้องนะฮะ อาจจะล่วงหน้าสักสองเดือน ผลสุดท้ายเวลามีการออกจากคอนโดหรือออกจาก เอ่อ บ้านเนี่ย โดนผู้ให้เช่าหักทุกครั้งเลย ผมเห็นหลายเคสละ โดนหักไอ้เรื่องค่าล้างแอร์ ค่าซักม่าน ค่าทำความสะอาดบ้านนะ ผมจะบอกให้ว่าค่าพวกเนี้ย ผู้ให้เช่าไม่มีสิทธิ์หักนะ เพราะว่ามันเป็นในเรื่องการดูแลของผู้ให้เช่านะ ซึ่งกรณีที่เขาเรียกว่าในส่วนเนี้ยเป็นการ เอ่อ ใช้งานตามปกติของผู้เช่านะฮะ ซึ่งผู้เช่าก็เขาก็ใช้งานตามปกตินั่นแหละ ซึ่งค่าพวกเนี้ยไม่มีสิทธิ์ไปหักเขานะฮะ มัน มันไม่ถูกต้องแล้วการที่ไปลงไว้ในสัญญาว่าค่าล้างแอร์ผู้ให้เช่า เอ่อ เอ้ย ค่าล้างแอร์ผู้เช่าจะต้องรับผิดนะ อันเนี้ยมันเป็นข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะฮะ และทำให้เขาได้รับความเดือดร้อนเกินสมควร อ่า ซึ่งมันก็จะตกเป็นโมฆะถ้าเราไปใส่แบบนั้นนะ ซึ่งความเป็นจริงแล้วในกรณีที่ผู้เช่าจะต้องรับผิดเนี่ย เช่นอะไรรู้ไหมฮะ เช่นผู้เช่าเนี่ยไปทำเฟอร์นิเจอร์เขาเสียหาย ไปทุบทำลาย ไปใช้เขาเรียกว่าไปทำลายโดยที่แบบที่จงใจนะฮะ แต่ถ้าทรัพย์ที่มันมีการใช้งานปกติโดยสภาพ เช่นประตูเปิดปิดมันก็อาจจะมีกรหลวมบ้างอะไรบ้างนะฮะ อันนี้ผู้ให้เช่าต้องเป็นคนดูแลรักษาทรัพย์นะฮะ ในส่วนนี้เรื่องเรื่องพวกนี้ เพราะมันเป็นการใช้งานตามปกตินะฮะ ยกเว้นซะว่าผู้เช่าเนี่ยนึกจะออกจากห้องเช่าแล้วไปทำลายโคมไฟเขาฉีกวอลเปเปอร์เขาไปทุบให้กำแพงร้าวอย่างเงี้ย เอ่อ ผู้เช่าสามารถหักได้นะฮะ เงินมัดจำคุณ คุณอย่าปล่อยให้เขาไปหักแบบนี้นะฮะ คุณต้องได้คืนนะในส่วนนี้